สวัสดีครับวันนี้เรามาติดตั้งไฟใต้เบาะเวอร์ชัน3 กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับตามผมมาครับ อันนี้จะเป็นไฟเปิดปิดใต้เบาะนะครับไอตัวนี้จะเป็น กล่อง เวอร์ชัน3นะครับหรือเรียกว่าไฟใต้เบาะเวอร์ชัน3นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของเวลาเราปิดเบาะนะครับ เวลาเราเปิดเบาะปุ๊บ นะครับหลอดไฟจะค่อยๆสว่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้นะครับ วิธีการติดตั้งตามผมมาเลยครับ วิธีการติดตั้งนะครับจะเป็นของ Forza นะครับ Forza Gen 2 แล้วก็ 350 นะครับก็จะมีน็อตตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เลาะตะเข็บ หางปลาตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเอาตัวพลาสติกตัวนี้ออกมานะครับเสร็จแล้วเราก็ร้อยสายไฟขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมาถึงตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้นะฮะ นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาไฟใต้เบาะนะครับวางตำแหน่งที่ลาดเอียงเห็นไหมครับ วางตำแหน่งที่ลาดเอียงเราจะสังเกตได้ว่าที่มันจะเทลงไปข้างล่างนะครับเพราะข้างในจะมีเซ็นเซอร์เอียงอยู่นะครับเมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสายไฟก็จะทะลุออกมาด้านข้างนี้นะครับ ตามนี้แล้วก็สีเขียวลง ลบของแบตเตอรี่แล้วก็สีแดงเข้าขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับเมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไฟก็จะเปิดแบบนี้นะครับเวลาปิดนะครับ ไฟก็จะดับไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดปิดแบบ ออโต้นะครับเวลาเปิดปุ๊บไฟจะค่อยๆสว่าง เห็นไหมครับโอเคสำหรับรถรุ่นอื่นๆนะครับที่อยากจะ DIY อยากจะทำเอง ก็หาแนวนะครับแนวก็หมายถึงว่า ตัวไฟตัวนี้นะครับจะ มีวงจรนะครับแล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์อยู่ภายในนะครับให้หาตำแหน่งที่มันลาดเอียง 40 องศานะครับให้หัวมันทิ่มลงมาเวลาเปิดปุ๊บ เซ็นเซอร์ก็จะติดนะครับตัวนี้ก็ลองหา ตำแหน่งยึดดูนะครับว่าตรงไหนเหมาะสมที่สุดเราก็หาวางเอานะครับสำหรับอยากจะเอาไป DIY ใส่กับรถรุ่นอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะ DIY ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกล่อง ไฟใต้เบาะ เปิดปิดแบบออโต้ ไฟจะค่อยๆสว่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับปิดก็จะปิดแบบออโต้แบบนี้นะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้สวิตช์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับโอเคครับผม